สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 เมษายนจะวันสงกรานต์แล้ว มีลูกค้านะครับเป็น อาจารย์นะครับ ให้มาติดแอร์ถอดมาละ แอร์เป็น พานาโซนิค ครับ อินเวอร์เตอร์ R32 นะครับ ขนาดเท่าไหร่วะ 12,000 BTU ประมาณนี้นะครับ ก็ หน้างานผมก็ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูหน้างาน โอเค งานก็ติดตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเบรกเกอร์ผมไว้ตรงนี้ เดี๋ยวตัวตรงนี้เนี่ย วิ่งมาหนึ่งเส้น เดินไปปุ๊บเข้ามา คอยเย็นออกจากคอยเย็นไปคอยร้อน ส่วนคอยร้อนเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าให้วางกับพื้นได้เลย นี่คือคอยร้อนนะครับ ติดทะลุออกมาขวางออกมา มาตรงนี้ ไม่ต้องใส่ธงใส่ราง ไม่ต้องใส่ราง ไม่ต้องใส่ขาแขวน อะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูผลงานตอนจบครับว่าออกเป็นแบบไหนนะครับ ช่างเล็กกับช่างเดียวสองคนวันนี้ มันทำสบาย 12 เมษาก่อนสงกรานต์แล้วนี่นะ ใกล้สงกรานต์ละพ่อมีละเขาลื้อมานะครับ แต่ผมไม่ได้เช็คสักอย่างเลยว่าปกติหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเจอกันหลังจบหลังนะครับ ตอนนี้เวลา 3 โมง ดูได้ร้อยติดกันเสร็จกี่โมง แต่แว็กอะผมแว็ก 45 นาทีนะครับ ผมแว็ก 45 นาทีนะครับ ผมก็ติดไปเรื่อยๆอะติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมไม่รีบไปไหน 3 ชั่วโมงอะผมติดอะโอเคนะครับ ประมาณนี้ ดู ผ่านไป ครึ่งชั่วโมง เจาะรูเจออุปสรรคนี่เดี๋ยวให้ดู มันมีเหล็กขวางอยู่ในรูเลยนะครับ แหม หน่อยเดียวอะนี่ น่าจะพ้นอยู่ โอเค น่าจะได้อยู่ โอ้ไม่น่าเกิดถึงว่ามันติดอะไรดีนะ ดีนะที่ตัดที่เจาะรูผมไม่เป็นอะไรนี่เนี่ย โอเคอยู่ ใช้มากีต้า มากีต้าแน่นอน ว่ายาวไป ครับ ก็ ติดเป็นเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงอย่างที่เขาว่ากันแหละ แต่ผมมา2 ชั่วโมงยังไม่ได้แว็ก กำลังแว็กละ1 ชั่วโมง กำลังแว็กแล้ว2 ชั่วโมง <laughs> โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยเก็บ นิดพันท่อตรงนั้นด้วยนะ ตอนนี้กระแส 5 แอมป์ น้ำยาอยู่ที่
140
140 กระแสสูงน้ำยาสูงตาม โหลองเด้งเร่งเด้งยิงเลยอะ
น้อยเร่งไง
5 แอมป์อะอินเวอร์เตอร์ด้วยอะไม่ต้องเร่งรอบเอง กระแสมันต้อง น้ำยางมันต้องได้150จริงๆแล้ว รอแป๊บนึงเดี๋ยวยาขึ้น ก็ ติดเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาไป3 ชั่วโมง แบ็คประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45 นาทีนะครับ ดูเบเกอร์ครับ เบเกอร์โอเคเดี๋ยวดูข้างนอกมา ข้างนอกนี้ผมกำลังจับกระแสอยู่เนาะ ไปแล้ว ปึ๊บขึ้นไปโน่นเลยออกมา หายไม่เห็นละ โอเคครับ นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ นิดถ่ายนิด จับก่อน โอเคครับถ้าท่านใดนะครับช่วงสงกรานต์เนี่ยหาช่างไม่ได้นะครับลองโทรมาหาผม ผมอยู่แถวนี้แหละศรีสำโรง บ้านสวนบ้านกง แบบนี้ครับคีรีมาศโทรมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดโควิดมีไม่ไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวจะปิด เกจออกน้ำไหลละ น้ำไหลดูว่าตาแตกเลย น้ำไหลแล้วครับ น้ำไหลเรียบร้อยแล้วนี่เกจยังไม่ออกนะกระแสผมได้ตอนนี้150ละ149 148ละ150กระแสได้6 แอมป์กว่าละ ใช้ได้เดี๋ยวมาต่อกาวนี่นะต่อกาว โอเค จบนี้ครับสวัสดีวันสงกรานต์เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย